สวัสดีครับพี่น้องทุกคนที่รักและคิดถึง โดนโดนมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่พี่สู่น้องกินเนาะมื้อนี้มื้อนี้เป็นมื้อโอกาสดีครับมื้อนี้สิตำแจ่วให้เบิ่งพี่น้อง ตำแจ่วไว้กินกับนึ่งปลาไว้กินกับเอ่อ
ไก่
เออไว้กินกับเอ่อ
ข้าวเจ้าข้าวสวย
ข้าวเจ้าข้าวเหนียว เฮาก็กินได้ครับผม มื้อนี้ฝนตกครับก็เลยบ่ได้ดังเตาถ่านก็เลยมา เอ่อ ขางไฟเอาขางกระทะเอาเนาะถ้า เอ่อ ดังเตาถ่านก็เอาไปเอาไปย่างแหมแต่ว่าอันนี้เฮาก็เฮ็ดแบบ ขางกระทะเอากะไหม้คือกันครับผมเนาะเขาเอิ้นว่าขั่วบ้านเฮาเอิ้นว่าขั่วเนาะพี่น้องเนาะ ขั่วพริกหยวกครับผมขั่วพริกหยวกแล้วเนาะ แล้วแพรวาก็สิมา ขั่วหอมขั่วกระเทียมปอกดีๆเนาะพี่น้องอันนี้ก็ปอกเปียกออกคือกันเด้อ นะอ่ะเดี๋ยวให้แพรวา ขั่วแป๊บหนึ่งครับวิธีการตำแจ่วกินกับหนึ่งปลา ตำแจ่วพริกหนุ่ม นะตำแจ่วปลาแดกนั่นละ แม่นบ่แพร
จ้า
สิบ่ทายเห็นหน้าคนเฮ็ดดอกมื้อนี้ คนเฮ็ดบ่ทันอาบน้ำครับผมเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้ว เพิ่นก็จั่งสิ อาบน้ำอาบท่าป้อนข้าวป้อนน้ำลูกเฮ็ดงานบ้านงานนั่นแต่เช้าแต่เช้าพู้นล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยมีโอกาสบ่ได้ไปเฮ็ดงานครับผมงานหมดแล้ว
คือว่าสิบ่ถ่ายเห็นหน้า
ฮะ
คือว่าสิบ่ถ่ายเห็นหน้า
งานงานแล้วแล้วครับผม อ่ะก็มีเวลามาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ อืม ก็ ช่วงนี้ก็เมียก็ใช้ขนดินขนนั่นปรับพื้นที่บ้าน เฮ็ดเอง ครับผม นี่เฮาก็มาขัว ขัวพอมันหอมหอม ส่งกลิ่นหอมเลยพี่น้อง ฝนมันตกจักหน่อยก็เลยบ่ได้ดังไฟ ขัวเอาก็ได้ ส่วนพริกเอ่อ อันนี้เขาเอิ้นพริกจินดาครับผมพริกจินดาแพรวาก็ขัวมาแล้วครับผม ก็ เดี๋ยวรอ
ส่วนผสม
เอ่อ ส่วนผสมที่แพรวาสิขัว ปอกปอกออกทำความสะอาดก่อนเพราะว่ามันมีเอ่อ มัน มันมีสองชั้นแหมพี่น้อง ปอกออกเอาครับผมอ่ะ
ไปเบิ่งไก่เขาเด้อพ่อ
ครับ เดี๋ยวทานี่ก่อนทาหอมกระเทียม พริกหนุ่มก่อน หลังจากคลิปที่แล้วเพิ่นเฮ็ด ไก่นึ่งสมุนไพรนะครับ นี่ตาหน่อยทายบ่จบดอก ทายแต่วิธีการ ตำเครื่องตำหยังว่าใส่หยังเนี่ยพี่น้องเนาะ บัดนี้มามึงตอนมันสุกบัดนี้อู้หูยนี่สิกินกับน้ำพริกบัดนี้พี่น้อง ใส่บัก บักฟักบ่
น้ำ
บักน้ำครับผมเพิ่นใส่บักน้ำอ่อนๆหนึ่ง แซ่บๆสีกินบ้า ปัดดิโทสีกินกับตำแจ่วนี่คือยังสิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องว่าบ่พี่น้องบ่ว่าแต่หน่อยก็สิว่าเองนี่ล่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
มันดาดมันดาด โอเคปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อน ไว้ กินข้าวนำกันอาบน้ำอาบท่า นี่คั่วให้มันดำๆจังซี่เลยเด้อพี่น้องมันยังปอกออกนี่เฮาจังปอก เรียกเอางามๆนี่เห็นบ่
อัน ข้างนอกมันดำซื่อๆให้ข้างในมันสุก
ครับ ข้างนอกภาพลักษณ์อาจจะไม่สวยแต่เนื้อในมันขาวสะอาดผุดผ่อง ยองใหญ่ ก็เหมือนกับคนนี่แหละจะมอง จะมองแต่ภายนอก ถ้าถอดรูปเมื่อไหร่นะจิตใจงดงามเหมือนเจ้าเงาะ เขาที่รจนาเห็นว่าเจ้าเงาะมีรูป สิริ งาม
โอ้ยรูปลักษณ์
รูปลักษณ์ รูปลักษณ์สวยงาม รจนาก็เลย เอาพวงมาลัยให้ เจ้าเงาะ นี่ก็ได้เป็นแพรวากับตาหน่อยก็ได้มีทา ทายาทชื่อนีนี่นะครับ
โอ้ยเอา
อ่ะเดี๋ยวไปเมืองเพิ่นปอกน้ำกันครับ
ตำเอง
นี่นี่มันกระเด็นเข้าตานะลูก
ไม่ได้เด็ก ไม่รู้
เพิ่งตื่นพี่น้อง
เลย ข้าวสารเลย
วันหยุด วันหยุดโรงเรียนตื่นสวย ตื่นขึ้นมาก็มาสอ พุ่น มันสิเด่นเข้าตาดิ
มันไม่ติดกระต่ายล่ะ
มันจะกระเด็น
อืมมันเด่นเข้าตาอีหล่ะ
มันจะเรียนเข้าตาแม่นี่นะ แม่แก่ข้าวเดียว
ไม่ใช่ล่ะแกนั่ง
เฮ้ยเบิ่งที่ล่ะ
มือดำมือดำ มันแสบ
แม่แม่ทอด
บ่แม่ขัวเอา ขัวกลุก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  เอาพริกได้ลูก ยังยังยังบ่ได้ปอก
เดี๋ยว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 อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไรที่พอเอง
อย่าจับอย่าจับบักพริกมันสิแสบมือเด้
มันเสียบตาเด้
นี่แพ้ว่ากับแก
ไปเบิ่งการ์ตูนในบ้านพุ่นไปเปิดโทรทัศน์ให้พ่อเปิดให้เบิ่งไป
แก แกเดี๋ยวพ่อเปิดโทรทัศน์ให้มึง
เอาไป
มึงบ่โทรทัศน์หรือไปเหตุการณ์บ้าน
บ่
ให้กลับบ้าน
การบ้านอย่าเพิ่งเฮ็ดมันเฮ็ดมั่ว
บอเฮ็ดมัว
เฮ็ดม่วงใดเฮ็ดถึงหมดทุกตัว บ่ถึงหมดทุกตัวได้ล่ะ
เออเออเออ
เหตุการณ์บ้านเนาะ
ไปไปไปเฮ็ดไปมันแล้วไป
ไปเดี๋ยวพ่อบอก
เอาดินสอนะเขียนลูกครูไม่ได้ให้เอาสีนะ
เอาเอาดินสอเขียนมันก็บ่เห็นนั่นตัวห้อยปะ เอาดินสอเขียนก็เอาลูกเอาดินสอเขียนเร็ว
เอานี้ไหม เอาทางนี้ไหม
ฮะ
เอาทางนี้
เอาทางแหลมๆดิเอาทางนั้นตู้มันจะไม่เขียนออกได้ไง อ่ะแปลว่าปอกนี่แล้ว
แค่ว่าปอก
อืม
อืมแค่ว่าปอกกระเทียม
นี่ปอกออกแล้วพี่น้อง ปอกกระเทียมเรียบร้อยมันแล้วนี่เห็นปะ
ฉีดยา
เอาโอ้ยอย่าฝ่าฉีดอย่าฝ่าฉีดพ่อ
เปิด
ถ่ายคลิปอยู่
เปิดบง
โอ้ยคุณหมอฉีดยาบออ้ายเจ็บจัง
ไป อืม
หน้าตาจริงจังจัง
อืม ตัด
แค่ตำนี่เฉยๆทำไมจริงจังจัง
ไอ้ค่ะ
ย่านมันฟุ้งเข้าตา อย่าเฮ็ดพ่ออย่าเฮ็ดพ่อ
โอ้ยฉีดยา
ใส่ใส่หอมใส่กระเทียมหลายๆมันจังหวานพี่น้องเวลาเขาคุยเนี่ย
จังเรา ตรงนี้
มื้อนี้บุญบั้งไฟเด้
มือนี้
ฮะ
มื้อนี้บุญบั้งไฟ
เราบุญมังไล่ดิ
บุญบั้งไฟฝนตก
บุญมังไล่
บ่ได้ไปล่ะ
แม่บุญมังไล่บุญ
ไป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 กากับไปเฮ็ดดีๆ
อ้า
ตำตำตำ ข้าวเหนียวคุยเด้พี่น้องเด้อกินกับข้าวเจ้าก็แซ่บ
พอที่ผมไม่ใช่
ฮะ พ่อบ่ได้ไป พ่อหมดงานแล้ว
เอาบ่ได้
ต่อไปก็ เก็บผักเก็บหญ้ากิน หมุนค่อยๆหมุนค่อยๆ เออบ่ต้องนั่นดอกเดี๋ยวแม่กวาด หมุนหมุนออกหมุนออก เพิ่นเฮ็ดกบเหลาสอเพิ่นนี่เนาะ เพิ่นหมุน เพิ่นเหลาดิเพิ่นเหลาสีเพิ่น อืม อ่า ตำพริกหยวกลงไป
ว่ามันหัก
เออเดี๋ยวพ่อเราให้มาเดี๋ยวให้แม่ตำก่อน
แม่หนู
อ่าแพ้ว่ามาปรุงรสครับผมน้ำตาลหรืออหย่างแม่
สุด
ปื๊ด <laughs> คือยังขี้แสบเถอะวะ
แม่
จ้า
จ้า
พอหน่อย
จ้า
แค่พอหน่อย
ยังก็
อยากไปมันเผาบู
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เดี๋ยวพ่อไปเฮ็ดให้นี่ใส่ผงนัวใส่น้ำปลาร้าเมื่อกี้แพ้ว่าหยอดน้ำปลาร้า
เอามา เนี่ย
จ้าจ้า
เอาว่าเนี่ยเฮ้ย
อืม
หนาวเลย
ฮะ
หนาวหนาว
เน่ายังไง
ทำไมมันเน่าจัง
คำตุยกินกับข้ามเขากับหนึ่งปลาคือยังแซ่บมีตอนปลาแดกก็ใส่เด้อแต่ว่าอันนี้บ่สูตรบ่ต้องใส่ตอนปลาแดกพี่น้องใส่แค่น้ำปลาร้าพอมึงขวดใส่ถ้วยเนาะไอ้อ๋อฝนตกอีกล่ะอู้คำเขาตุยมึงเนาะตำแจ่วจั่งซี้ล่ะแซ่บพี่น้องฝีมือขนาดเห็นบ่
พ่อ
จ้าเออเออ
อีหน่อยอ่ะใส่
เออเดี๋ยวพอไปอีหล่าจะไปตากฝนเด้อบ่สบายเด้ออืมเห็นบ่อือหือโอเคครับผมลองไปตำกินเมืองรับรองข้าวเหนียวตุ้ยแซ่บๆกินกับหนึ่งไก่มือ
ของคู่กัน
ของคู่กันครับไปไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ